สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณกิ้งจะพาไป ชมบรรยากาศ สระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำโรงแรมที่เรามาพักค่ะ ติดทะเลนะคะ
มันก็ติดทะเลเนี่ยอยู่หัว
ฝั่งนี้ถ้าเดินออกไปตรงนู้นก็จะออกทะเลนะคะ คุณกิ้งพามาชมฝั่งนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพามาเดินชม รอบๆที่พักนะคะ เป็นรีสอร์ทกว้างขวางมากเลยค่ะ ที่พักสงบนะคะ ร่มรื่นเย็นสบายค่ะ ผู้คนไม่พลุกพล่านนะคะ ขนาดมาพักวันเสาร์นะคะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบๆนะคะ วันเสาร์แต่ก็เงียบสงบดีนะคะ อันนี้จะเป็น สระว่ายน้ำค่ะ ที่มองไปไกลๆตรงนู้นก็เป็นทะเลนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้กับพรุ่งนี้ตอนเช้าจะลงมาว่ายน้ำค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ขอบคุณการรับชมค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ